ตอนนี้เราอยู่กันใน Payday 2 นะครับสำหรับคราวนี้เนี่ยจะมาพูดถึง DLC ที่ยังกลางเก่ากลางใหม่อยู่นะครับนั่นก็คือ Gage Ninja Pack นะครับเป็นอีกหนึ่ง DLC ที่ผมได้ซื้อมาแล้วก็เพื่อนๆหลายคนบอกว่ารีวิวให้ฟังหน่อยว่าคิดว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับจะได้รู้ว่าซื้อแล้วคุ้มไม่คุ้มเนาะอ่ะมาดูกันในส่วนของอาวุธก่อนนะครับ สำหรับปืนที่จะได้มานะครับนั่นก็คือสำหรับเฉพาะปืนหลักนะจะมีชิ้นเดียวนะครับนั่นก็คือเจ้าปืนกระบอกนี้เลยนะครับ Lebensucher .308 Sniper Rifle ไม่รู้อ่านถูกไหมนะครับ เป็นหนึ่งในปืน sniper ที่พอออกมาแล้วมีหลายคนให้ความเห็นว่าเป็นหนึ่งในปืน sniper ที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับถ้าไม่นับในเรื่องของความแรงซึ่งไม่มีทางสู้ธนาทอสได้อยู่แล้วนะครับกระบอกนี้ถือว่าดีมากทีเดียวเพราะว่า ผมไม่แน่ใจว่าผมเข้าใจถูกไหมแต่ว่า sniper กระบอกอื่นเนี่ยรู้สึกว่ายิงเราต้องชักทุกกระบอกเลยนะครับแต่กระบอกนี้ไม่ต้องนะครับมันจะเป็น semi-auto แบบยิงได้เรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่าใช้ง่ายนะครับแล้วก็ถ้ากับว่าใครที่ ยิงแม่นอยู่แล้วนะครับ ก็ น่าจะสามารถเก็บได้ง่ายๆนะครับเก็บได้เรื่อยๆด้วยความที่ว่ามันเป็นปืน sniper มันสามารถยิงทะลุได้อยู่แล้วนะครับก็ยิ่งทำให้ง่ายต่อการสู้กับพวกตัวพิเศษนะครับหรือว่าสู้กับศัตรูที่มาพร้อมกันเยอะๆมาเรียงแถวกันยิงครั้งเดียวทะลุไปเลยอะไรอย่างนี้นะครับสามารถทำได้ไม่ยากนะครับ อ๋อแล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของมันก็คือค่า concealment ที่เริ่มต้นที่ 16 นะครับซึ่งถือว่าไม่ขี้เหร่เลยนะครับสำหรับปืน sniper ถ้าเกิดว่าใครจะ stealth นะครับแล้วอยากใช้ sniper ของกระบอกนี้ใช้ได้นะครับเพราะว่านอกจาก concealment จะ 16 แล้วนะครับ มันยัง ติด scope มาแล้วด้วยนะครับแปลว่าไม่ต้องใส่ scope เพิ่มเพื่อให้เล็งได้ง่ายขึ้นนะครับ ลองเทียบกับ Thanatos นะครับอันนี้เนี่ยมีค่า concealment อยู่ที่ 16 นะครับ Thanatos เนี่ยเริ่มต้นมีแค่1นะครับพอแต่งปืนเสร็จนี่เป็น0ไปเลยถ้าลบมากได้มากกว่านี้มันคงลบไปแล้วนะครับ เพราะงั้นเนี่ยกระบอกนี้ถือว่าใช้ได้นะครับถ้าใครจะไป stealth ก็สามารถทำได้นะครับแต่ว่าของชิ้นอื่นเนี่ยอาจจะ ต้อง concealment ค่อนข้างสูงหน่อยเพื่อให้มันเฉลี่ยกันแล้วไม่ขี้เหร่นะครับอย่างของที่ผมใช้ตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าผมจะถือปืนกระบอกนี้อยู่นะครับDetection risk ของผมก็อยู่แค่ 14 สามารถ stealth ได้ไม่ยากนะครับ อ่ะมาดูอาวุธรองกันบ้างนะครับสำหรับ DLC นี้เนี่ยอาวุธรองจะมี 2 ชิ้นนะครับอันแรกเลยก็คือ Cross Vertex นะครับ ผมเก็บไว้ล่างๆอันนี้ Cross Vertex เป็นปืนที่ magazine ถือว่าใหญ่ใช้ได้นะครับก็ เท่าไหร่เนี่ยเริ่มต้นที่ 30 นัดนะครับ ข้อเสียเดียวของมัน ไม่เชิงว่าเป็น ข้อเสียเดียวดีกว่า เป็นหนึ่งในข้อเสียของมันนะครับ ก็คือมีค่า accuracy ที่ค่อนข้างต่ำนะครับ ก็คือ 8 เท่านั้นเอง แล้ว damage ก็ไม่ได้น่าประทับใจอะไรขนาดนั้นนะครับ damage เริ่มต้นอยู่ที่ 28 accuracy 8 แปลว่ามันยิงไม่แม่นนะครับ แล้ว damage ก็ ไม่ได้แรงมาก แต่ว่า เป็นปืนที่ยิงสนุกนะครับ ยิงสนุก ยิงสนุก มันค่อนข้างที่จะรัวมันสะใจดีนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบก็ลองดูได้ แต่ว่าปืนกระบอกนี้ถือว่าไม่ใช่จุดขายของ DLC นี้นะครับ อันนี้เผื่อใครชอบนะครับ ก็คือ Pistol Crossbow นั่นเองนะครับ ก็คือหน้าไม้นะครับ ก็จะเป็นอาวุธรองเช่นกันนะครับ สำหรับอันนี้เนี่ยจุดเด่นของมันนะครับ ไม่เชิงว่าจุดเด่นสิ มัน คือเอาอย่างนี้คิดง่ายๆ มันคือธนูครับใน DLC Western นะครับ แต่ว่าเอาทุกอย่างมาแบ่งครึ่งนะครับ คือ stat อะไรมีเท่าไหร่ก็แบ่งครึ่งหมดโดยประมาณนะครับ โดยประมาณนะ ก็จะแบ่งครึ่งหมดนะครับ จากกระสุนมีเยอะๆก็เหลือแค่ 30 อะไรอย่างนี้นะครับ อ๋อ ไม่ใช่ 30 เหลืออยู่ 25 นะครับ ก็จะตัดลงมาประมาณครึ่งๆนั่นแหละนะครับ แต่ว่า เป็นอาวุธรอง ข้อเสียของมันนะครับ ก็เหมือนธนูนะครับ ก็คือ มันเล็งยาก เพราะมันไม่สามารถติดเลเซอร์ได้นะครับ ต้องกดเล็งแล้วถึงจะยิงเท่านั้นนะครับ ถึงจะโอเคเนาะ แต่ว่าใช้เวลาในการ reload ไม่นาน เราก็สามารถใช้ ลูกดอกได้ 3 แบบเช่นกันนะครับ ก็คือลูกดอกธรรมดานะครับ ลูกดอกพิษ แล้วก็ ลูกดอกระเบิดนะครับ ลูกดอกระเบิดก็ work ทีเดียวสำหรับการสู้กับ ศัตรูพิเศษนะครับ พวก บูลโดเซอร์ พวก shield พวกอะไรอย่างนี้นะครับ สามารถยิงอัดหน้า shield ให้ร่วงไปเลยได้นะครับ แล้วก็อาวุธประชิดนะครับ อาวุธประชิดเนี่ยของ DLC นี้ถือว่ามีเยอะทีเดียวนะครับ มีทั้งหมด 4 ชิ้นนะครับ ผมหากันนะ โอเค ตรงนี้นะครับ มีอันนี้เป็นมือเปล่านะครับ น็อกดาวน์สูงทีเดียวนะครับ ผมจะไม่ค่อยพูดถึงโจมตีประชิดอยู่แล้ว เพราะว่าเราใช้ไม่ค่อยบ่อยนะ อันนี้นะครับ damage ไม่แรง แต่ว่าน็อกดาวน์ถือว่าโอเคทีเดียวนะครับ Concealment 32 บวก skill แล้วนะครับ เริ่มที่มันคือ 30 นะครับ ก็คือ Concealment Max นั่นแหละ อันนี้นะครับ เขาเรียกอะไรอะไซนะครับ นั่นแหละ มันคือไซนะครับ ก็Concealment 28 นะครับ ก็บวกกับ skill แล้วก็กลายเป็น 30 ก็ได้ประมาณ max เช่นกันนะครับ อันนี้นะครับ มันเป็นกรงเล็บเนี่ยก็Concealment เริ่มต้นอยู่ที่ 27 นะครับ บวกกับ skill แล้วก็จะเป็น 29 นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ทั้งนั้นนะครับ อันที่ผมคิดว่า peak ที่สุดเลยคือคุไนนะครับ คุไนเนี่ยโจมตีไม่ได้แรงนะครับ น็อกดาวน์ไม่ได้เยอะนะครับ แต่ว่ามาโจมตีได้ค่อนข้างเร็วนะครับ ด้วยระยะที่ไม่ขี้เหร่นะครับ ระยะโจมตีไม่ขี้เหร่ Concealment 30 ถือว่าเยี่ยมมาก บวก skill แล้วกลายเป็น 32 นะครับ พ้น max ขึ้นไปเลยนะครับ จุดที่มันเจ๋งก็คือนี่น่าจะเป็นอาวุธชิ้นแรกเลยมั้ง ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ เป็นอาวุธประชิดชิ้นแรกที่โจมตีแล้วติดพิษได้นะครับ ซึ่งการติดพิษนี้เนี่ยจะทำ damage มากกว่าแค่การแทงเฉยๆนะครับ คือพอแทงไปเสร็จปุ๊บพอมันติดพิษเนี่ยเลือดมันจะลดเรื่อยๆนะครับ จะเห็นว่ามันอ้วกด้วยนะครับ เพราะงั้นเนี่ย มันสามารถหยุดศัตรูได้นะครับ อาจจะทำให้ศัตรูบางตัวชะงักได้ เช่น Cloaker หรือว่า Taser นะครับทำให้เรามีโอกาสที่จะกระหน่ำยิงมันรัวๆหรืออะไรอย่างนี้นะสามารถใช้ช่วยเพื่อนได้นะครับ ผมว่าใน DLC นี้ผมชอบคุณนายมากสุดในแพ็คนี้นะ สุดท้ายนะครับก็คืออาวุธปานะครับ เป็นอาวุธปาชิ้นแรกนะครับ ที่ถูกปล่อยออกมา แล้วก็เป็นอาวุธที่ปาแล้วไม่มีเสียงคือไม่ใช่ระเบิดนะครับ บางคนอาจจะเห็นว่า Payday 2 มีไพ่ด้วยนะครับ แต่ว่าไพ่นี้เนี่ยมาทีหลัง ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ มาทีหลังหลังจากที่ปล่อย DLC ตัวนี้ออกมาแล้วนะ เพราะงั้นเนี่ยชูริเคนถือว่าเป็นอาวุธปาชิ้นแรกที่ไม่มีเสียงนะครับ แก้ปัญหาได้มากทีเดียวสำหรับใครก็ตามที่มือลั่นบ่อยๆนะครับ แบบว่า stealth อยู่แล้วมือแตะไปโดนระเบิดหรืออะไรอย่างนี้นะ ที่เรากระจายไว้ปลอดภัยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยเวลาปาไปแล้วยังตามไปเก็บได้ด้วยนะครับ ก็จะใช้ได้เรื่อยๆ ไม่หมดนะครับ ข้อดีของมันคือ damage ที่ค่อนข้างโอเคนะครับ มันแรงมากทีเดียว ถึงจะไม่ได้มีเขียนไว้ก็เถอะมันแรงมากทีเดียว แล้วก็ถึงแม้ว่าปาใส่ศัตรูแล้วศัตรูจะไม่ตายนะครับ ก็ยังติดพิษต่อนะครับ เพราะงั้นเนี่ยศัตรูก็ยังโดน damage เพิ่มอยู่ดี นะ ประมาณนี้ แต่ว่าก็อย่าลืมว่าพิษพวกนี้รู้สึกจะไม่มีอันไหนใช้กับบูลโดเซอร์ได้เลยมั้ง ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ หน้ากาก ไม่พูดถึงไม่ได้ครับ หลายคนซื้อ DLC เพราะหน้ากากนะครับ DLC หน้ากากหน้ากากหน้ากากหากันนะ ไม่ใช่อ่ะประมาณนี้นะครับ อ่ะผมจะเรียงอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็หน้ากากสีอันนี้นะพอเราซื้อ DLC มาเนี่ย เราจะสามารถปลดล็อกได้ แต่ว่าไม่ได้หน้ากากทันทีนะครับ เห็นบางคนคอมเมนต์ถามนะครับว่า พอซื้อ DLC แล้วต้องไปหาหน้ากากเองใช่ไหม ใช่นะครับ ต้องไปหาต่อเองนะครับ อ่ะเงื่อนไขการได้หน้ากากก็ยังคงเหมือนเดิมก็คือต้องทำ achievement นะครับ สำหรับอันซ้ายสุดนะครับคาเกะใช่ไหมน่าจะอ่านอย่างนี้นะครับในภาษาญี่ปุ่น DLC ไม่ใช่ DLC achievement ตัวนี้นะครับก็คือจะต้องใช้ Cross Vertex ที่เป็น Submachine Gun เมื่อกี้ที่ให้ดูนะฆ่าศัตรู 100 ตัว นะครับภายในด่านเดียวนะครับภายในการปล้นครั้งเดียวนะครับ ก็จะสามารถปลดล็อกหน้ากากอันนี้ได้นะครับ ย้ำอีกครั้งใช้ Cross Vertex นะครับฆ่าศัตรู 100 ตัวใน 1 การปล้นนะครับ ไม่รู้ว่าแยกวันได้ไหม ประมาณว่าถ้าการปล้นนั้นมีหลายวันอะไรอย่างเงี้ย แต่คิดว่า คงจำกัดในวันเดียวมั้ง ไม่แน่ใจนะครับ แต่ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้กันแล้วกัน อันที่ 2 อันนี้คือ มองไม่เห็นอ๋ออันนี้มันเป็นผ้าคลุมหัวนะครับอันนี้ผมได้ไปแล้ว สำหรับหน้ากากอันนี้นะครับก็จะเป็นหน้ากากเหมือนของ ninja เนี่ยก็ปิดหน้าหมดเหลือแต่ตานะครับ อันนี้ค่อนข้างง่ายครับก็คือใช้ดาวกระจายฆ่าศัตรู4ตัว นะครับในด่านที่ผ่านได้แบบที่ stealth นะครับก็คือ stealth แต่ว่าใช้ดาวกระจายฆ่าศัตรู4ตัว ไปแบงค์ง่ายสุดผมทำที่แบงค์นะครับก็ถ้ารวมการ์ดที่อยู่ในห้อง Security แล้วก็จะครบ4ตัวพอดีนะครับฆ่าไม่ยากครับ หน้ากากอันนี้ ง่ายเช่นกันนะครับฟุกุใช่ไหมฟุกุ fighter นะครับ อันเมื่อกี้ที่ผมพูดเป็นชื่อ achievement นะ achievement นี้นะครับทำให้ศัตรู3ตัวติดพิษในเวลาเดียวกัน นะครับด้วยอาวุธที่สามารถทำให้ติดพิษได้นะครับเขาเขียนว่าอย่างนั้นก็จะได้หน้ากากนี้นะครับก็คือชิไลนะครับ อาวุธที่ทำให้ติดพิษได้ผมคิดว่าเขาไม่ได้เจาะจงว่า ต้องเป็นของ DLC นี้เท่านั้นอาจจะใช้ธนูของ DLC อื่นได้ก็ได้มั้งแต่ว่า ด้วยคุไนกับโชริวเคนก็ไม่ยากแล้วนะสำหรับ DLC นี้ ถ้าเกิดว่าใครที่เล่นในด่านศัตรูเยอะๆนะครับก็ปาดาวกระจายอัดเข้าไปรัวๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็ติดเองครับ 3-4 ตัวพร้อมกันนะ อันสุดท้ายครับ อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นachievement ที่ผมไม่คิดจะทำ <laughs> คือผมขี้เกียจนะครับ เงื่อนไขของมันก็คือให้ฆ่าศัตรู 11 ตัวนะครับด้วยปืน sniper ของ DLC นี้ก็คือ.38 นะเอ้ยจุด308 นะครับ ฆ่าศัตรู 11 ตัวด้วยปืนนั้นนะครับโดยไม่ reload นะครับก็คือยิงเข้าหัวรัวๆนะครับหรือไม่ก็ยิงทะลุเข้าไปเลยแล้วก็ตายทีเดียวหลายตัวอะไรอย่างนี้นะครับ โดยไม่มีการ reload นั่นเองซึ่งผมทำไม่ได้ผมยิงไม่แม่นเนาะแต่ว่าเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนยิงแม่นแล้วก็น่าจะทำได้ไม่ยากนะครับ จบนะครับสำหรับ DLC ตัวนี้นะครับ ถามว่าผมพอใจกับมันแค่ไหนผมชอบดาวกระจายมากนะครับเพราะงั้นเนี่ย ถ้าใครที่ อยากจะ ได้ดาวกระจายกับคุไนที่ทำให้ติดพิษได้นะครับ ผมคิดว่าคุ้มที่จะซื้อตัวนี้แต่ว่าถ้าอยากได้พวกหน้าไม้พวก submachine gun หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่คุ้ม sniper เป็นอีกตัวหนึ่งที่โอเคแต่ว่า ถ้าให้ผมเลือกผมก็ยังคงเลือกใช้ธนาทอสอยู่ดีเพราะว่า ด้วยความที่ผมมีคนยิงไม่แม่นมั้งผมไม่สามารถยิงให้โดนหัวได้นะครับผมก็จะใช้ธนาทอสยิงครั้งเดียวตายไปเลยง่ายกว่า โดนปลายนิ้วก้อยก็ตายได้อารมณ์ประมาณนั้น เนาะ ทีนี้นะครับเหมือนเดิมก็ฝากสปอนเซอร์ด้วยทั้ง2เจ้านะครับทางร้านเกม Steam Store นะครับแล้วก็ร้านทีละนิดนะครับ อย่าลืมแวะไปกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามซีรีส์อื่นของ Channel ด้วยนะครับยังคงทำ เกมแปลกๆออกมาอยู่ตลอดนะครับ ก็หวังว่าจะช่วยกันติดตามเนาะแล้วก็จะพยายามทำ Payday ให้มากขึ้นเท่าที่เวลาจำนวย เนาะอ่ะประมาณนี้คอมเมนต์ไว้ก็แล้วกันเผื่อว่ามีใครรู้อะไรมากกว่านี้นะครับ สำหรับ DLC อื่นยังไม่ได้ซื้อแต่ว่าอาจจะได้ซื้อบ้างในช่วงฮาโลวีนมั้ง ขอดูราคาก่อนเพราะว่ามีรายจ่ายเยอะทีเดียวสำหรับเกมที่จะทำในอนาคตนะครับ อาจจะแบ่งเงินค่อนข้างยาก ไม่สัญญาแต่ไม่สัญญาว่าจะซื้อแต่สัญญาว่าจะมองดูเนาะอ่ะเดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ